มิติบรรษัทภิบาลและเศรษฐกิจ หมวดการบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทาน การดำเนินธุรกิจนะคะจะต้องอาศัยวัตถุดิบและ การบริการจากคู่ค้าธุรกิจ ซึ่งบริษัทอาจมีความเสี่ยงด้านชื่อเสียง หากคู่ค้าของบริษัทไม่ให้ความสำคัญหรือไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อมความปลอดภัย หรือมีการดำเนินการใด ๆ ที่ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนนะคะ ดังนั้นบริษัทจึงต้องตระหนักถึงความเสี่ยงตลอดห่วงโซ่อุปทาน รวมถึงมีการบริหารจัดการคู่ค้าที่ครอบคลุมถึงประเด็นด้าน ESG ค่ะ คำถามในหมวดนี้นะคะจะมีเรื่องของการประเมินความเสี่ยงที่เกิดจากคู่ค้าของบริษัทนะคะ โดยเริ่มจากบริษัทจะต้อง สามารถระบุ คู่ค้ารายสำคัญ Critical Tier 1 และคู่ค้าสำคัญที่ไม่ได้ทำธุรกิจกับบริษัทโดยตรงหรือ Critical Non Tier 1 นะคะ คำถามข้อแรกจะมุ่งเน้นให้บริษัทสามารถ บอกถึงหลักเกณฑ์ในการระบุคู่ค้ารายสำคัญ และคู่ค้าสำคัญที่ไม่ได้ ทำธุรกิจกับบริษัทโดยตรงนะคะ ว่ามีหลักเกณฑ์อะไรในการที่จะคัดเลือกว่าใคร คู่ค้ารายใดจัดอยู่ในกลุ่มใดนะคะ เช่น วิเคราะห์จากมูลค่าการค้าที่มีระหว่างกันประเภทสินค้า หรือบริการที่มีการติดต่อซื้อขายเป็นต้นนะคะ ในข้อนี้บริษัทก็จะต้องแสดงถึงหลักเกณฑ์ของการระบุทั้ง Critical Tier 1 และ Critical Non Tier 1 เมื่อบริษัทได้ ระบุถึงหลักเกณฑ์ที่ใช้ในการคัดเลือก Critical และ Critical Non Tier 1 ได้แล้วนะคะคำถามถัดมาค่ะจะให้บริษัทแสดงการระบุ Critical Tier 1 และ Critical Non Tier 1 นะคะว่าบริษัทรู้ไหมว่า Critical Tier 1 ของบริษัทมีใครบ้างนะคะและ Critical Non Tier 1 ของบริษัทมีใครบ้างนะคะโดยที่คู่ค้า Critical Tier 1 และ Critical Non Tier 1 ค่ะจะต้องไม่ใช่คู่ค้ารายเดียวกันนะคะจะเห็นได้ว่าคู่ค้า ที่เป็น Critical Tier 1 นะคะและ Critical Non Tier 1 ค่ะเป็นคู่ค้ารายสำคัญนะคะ คือเป็นคู่ค้าที่มีความสำคัญต่อองค์กรนะคะโดยพิจารณาจากลักษณะของการทำธุรกรรมร่วมกันค่ะเช่นบริษัทซื้อสินค้าและบริการกับคู่ค้ารายดังกล่าวโดยตรงหรือไม่นะคะทั้งสองกลุ่มนี้ค่ะอาจจะเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญทั้งคู่นะคะแต่ว่ากลุ่ม Critical Tier 1 เนี่ยจะเป็นการซื้อโดยตรงนะคะแต่กลุ่มที่เป็น Critical Non Tier 1 เนี่ยอาจจะไม่ได้ซื้อกับเขาโดยตรงนะคะแต่ว่าถือว่ามีความสำคัญต่อธุรกิจเช่นเดียวกันค่ะ หากหลักเกณฑ์ในการระบุคู่ค้า Critical Tier 1 และ Critical Non Tier 1 เป็นหลักเกณฑ์ชุดเดียวกันนะคะบริษัทก็ควรจะต้องระบุให้ชัดเจนด้วยนะคะว่าหลักเกณฑ์ดังกล่าวเนี่ยใช้สำหรับการพิจารณาทั้งในส่วนของ Critical Tier 1 และ Critical Non Tier 1 ค่ะ ตัวอย่างของการระบุคู่ค้ารายสำคัญนะคะ ทางบริษัท PTG นะคะได้อธิบายว่าบริษัทเนี่ยค่ะมีการจำแนกคู่ค้านะคะโดยที่คู่ค้าสำคัญของบริษัทโดยตรงที่เรียกว่า Critical Tier 1 Suppliers และคู่ค้าสำคัญที่ไม่ได้ทำธุรกิจกับบริษัทโดยตรง Critical Non-Tier 1 Supplier ค่ะมีหลักเกณฑ์ในการวิเคราะห์กำหนดไว้ดังนี้นะคะบริษัทจะดูจากปริมาณยอดการสั่งซื้อนะคะความสำคัญของสินค้าบริการต่อการดำเนินธุรกิจของบริษัทนะคะและระดับของการพึ่งพิงคู่ค้าหรือการทดแทนกันของสินค้าเหล่านั้นนะคะจะเห็นได้ว่าทั้ง3เกณฑ์นี้ค่ะเป็นเกณฑ์ที่ใช้ในการคัดเลือกทั้งในส่วนของคู่ค้า Critical Tier 1 และ Critical Non-Tier 1 นะคะ บริษัทยังได้แสดงให้เห็นถึงรายละเอียดของการกำหนด คู่ค้าของแต่ละกลุ่มนะคะโดยที่บอกว่าคู่ค้าที่เป็น Critical Tier 1 ค่ะบริษัทมีทั้งหมด 33 รายนะคะสัดส่วนของยอดซื้อกับคู่ค้ากลุ่มนี้ค่ะคิดเป็นร้อยละ 69 นะคะขณะที่กลุ่ม Critical Non-Tier 1 ค่ะจะมีคู่ค้าทั้งหมด 12 รายนะคะตามตัวอย่างนี้นะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้แสดงรายชื่อของบริษัทนะคะแต่ว่าเขาสามารถระบุเป็นจำนวนรายนะคะก็แสดงให้เห็นว่าบริษัททราบค่ะว่าคู่ค้า ใครบ้างที่เป็น Critical Tier 1 และเป็น Critical Non Tier 1 นะคะบริษัทที่จะตอบคำถามข้อนี้สามารถแสดงรายละเอียดข้อมูลในลักษณะที่เป็นจำนวนการบอกจำนวนของคู่ค้าแต่ละกลุ่มแบบนี้ก็ได้จะได้ไม่ต้อง แนบในส่วนของชื่อ ของคู่ค้ามาซึ่งอาจจะมองว่าเป็นความลับของบริษัทนะคะ หลังจากที่เราได้ระบุคู่ค้าที่เป็น Critical Tier 1 และ Critical Non Tier 1 ได้แล้วนะคะเราต้องแสดงให้เห็นถึงการประเมินความเสี่ยงที่เกิดจากคู่ค้าของบริษัทนะคะ โดยที่ความเสี่ยงที่จะต้องมีการประเมินในข้อนี้นะคะจะมีทั้งความเสี่ยงที่เป็นความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจค่ะเช่นการพึ่งพิงคู่ค้าน้อยรายนะคะการได้รับสินค้าและบริการที่ไม่ได้คุณภาพนะคะในส่วนนี้เนี่ยน่าจะเป็นความเสี่ยงที่ บริษัทส่วนใหญ่ได้มีการประเมินอยู่แล้วค่ะ ความเสี่ยงอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะคะคือความเสี่ยงที่เรียกว่าความเสี่ยง ESG risk นะคะที่เกิดจากคู่ค้าของบริษัทค่ะเช่นเรื่องของ สิทธิมนุษยชน การดูแลพนักงานและแรงงานของคู่ค้า จรรยาบรรณธุรกิจการปฏิบัติตามกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมของคู่ค้าเป็นต้นค่ะ เมื่อประเมินความเสี่ยงแล้วนะคะบริษัทจะต้องเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับประเด็นความเสี่ยงที่เกิดจากคู่ค้าของบริษัทนะคะกรณีที่ ประเมินเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วไม่มีความเสี่ยงนะคะบริษัทก็ต้องแสดงให้เห็นถึงกระบวนการที่ได้ไปประเมินนะคะเพื่อให้มั่นใจว่าจริงๆบริษัทมีกระบวนการที่ทำมาแล้วล่ะแต่ว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน low impact มากๆนะคะไม่ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่มีนัยสำคัญใดๆนะคะถ้าเป็นลักษณะนี้ก็สามารถนำมาตอบคำถามได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวอย่างของหัวข้อการประเมินความเสี่ยงด้าน ESG นะคะ ในมิติของ CG และเศรษฐกิจนะคะอาจจะเป็นเรื่องทั้ง pricing นะคะราคา quality requirement นะคะคุณภาพนะคะการจัดส่งตรงเวลานะคะเรื่องของ CG การ corruption นะคะแล้วก็การแข่งขันอย่างเป็นธรรมนะคะมิติสิ่งแวดล้อมค่ะเช่นเรื่องของ pollution มลพิษต่างๆนะคะเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะการใช้น้ำการ จัดการน้ำเสียการบริหารจัดการด้านพลังงานการจัดการของเสียแล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพนะคะมิติสังคมเช่นเรื่องของผลกระทบจากการดำเนินงานเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยของแรงงานนะคะ แนวปฏิบัติเกี่ยวกับแรงงานและสิทธิมนุษยชนประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ อุบัติเหตุต่างๆนะคะหรือว่าการปกป้อง สิทธิที่เกี่ยวกับ สิทธิทรัพย์สินทางปัญญาหรือว่าสิทธิในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะอันนี้ก็สามารถจัดอยู่ในมิติด้านสังคมได้ค่ะ ตัวอย่างการระบุความเสี่ยงจากคู่ค้านะคะจะเห็นได้ว่า ทางบริษัท SCG ค่ะได้ระบุว่าบริษัทมีการประเมินความเสี่ยงและจัดกลุ่มคู่ค้า เพื่อให้มีการบริหารจัดการ พัฒนาคู่ธุรกิจให้สอดคล้องกับความเสี่ยงนะคะโดยที่มีการดำเนินการทั้งในส่วนของการจัดกลุ่มและประเมินคู่ค้าที่เป็น critical suppliers นะคะ จะเห็นได้ว่า คู่ค้าที่เป็น critical supplier ทั้งหมดนะคะจะมีการ ถูกประเมินความเสี่ยงครบถ้วนทั้งหมดนะคะแล้วก็ความเสี่ยงดังกล่าวเนี่ยค่ะจะประเมินครอบคลุมไปถึงเรื่องของ ESG risk ด้วยนะคะ จากตัวอย่างที่แสดงนะคะจะเห็นได้ว่า SCG ได้ระบุว่าความเสี่ยงที่เป็น ESG risk ในคู่ค้าของบริษัทค่ะจะแบ่งเป็นเรื่องของประเด็นด้านความปลอดภัยในการทำงานนะคะซึ่งมีคู่ค้าทั้งหมด7รายที่มีความเสี่ยงเหล่านี้นะคะหรือว่าประเด็นเรื่องของความปลอดภัยในการเดินทางและการขนส่งนะคะจะมีคู่ค้า47รายที่มีความเสี่ยงเหล่านี้นะคะโดยที่คู่ค้าทั้งหมดค่ะหลังจากที่ทราบแล้วว่ามีความเสี่ยงอะไรบ้างนะคะจะถูก มีมาตรการ collective actions นะคะคือมีการอบรมความรู้ด้านความปลอดภัยการสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานด้านความปลอดภัยให้กับคู่ค้าที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ค่ะ ส่วนถัดมานะคะจะเป็นข้อคำถามที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทานอย่างยั่งยืนนะคะโดยที่ข้อแรกค่ะจะเน้นเรื่องของการคำนึงถึงประเด็นด้านสังคมและหรือสิ่งแวดล้อมในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนะคะเช่นการกำหนดประเด็นด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมไว้ในนโยบายข้อปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างหรือในตัว procurement policy นะคะการกำหนดประเด็น ESG นะคะอยู่ในเกณฑ์การคัดเลือกคู่ค้ารายใหม่นะคะหรือว่า new approved vendor นะคะหมายถึงว่าก่อนที่เขาจะสามารถเข้ามาอยู่ใน Approved Vendor List ของเรานะคะก็มีกระบวนการในการคัดเลือกที่คำนึงถึงประเด็นด้าน ESG ค่ะ หรือการกำหนดให้ประเด็นด้าน ESG ค่ะเป็นเกณฑ์ในการคัดเลือกคู่ค้าในการจัดซื้อจัดจ้างนะคะเช่นอาจจะกำหนดให้เป็น weighting น้ำหนักส่วนหนึ่ง ในการตัดสินใจเลือก คู่ค้าในแต่ละ โปรเจกต์ค่ะ ตัวอย่างนโยบายจัดซื้อนะคะของทางไทยออยล์นะคะได้ระบุถึงการจัดซื้อจัดจ้างที่คำนึงถึงคุณภาพราคาปริมาณนะคะความรวดเร็วในการตอบสนองความสำคัญด้านประสิทธิภาพในการดำเนินการและการคำนึงถึงการมีส่วนร่วมและการร่วมรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะหรือว่าในข้อที่5นะคะพูดถึงเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างที่เน้นเรื่องของการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะหรือว่าตัว Green Procurement นะคะก็จะเห็นได้ว่าได้มีการกำหนดประเด็นด้าน ESG ไว้ในนโยบายการจัดซื้อค่ะ ตัวอย่างของ IRPC นะคะแสดงให้เห็นถึงเกณฑ์การคัดเลือกคู่ค้าค่ะที่มีการกำหนดประเด็นด้าน ESG ในการคัดเลือกคู่ค้ารายใหม่นะคะเช่นบริษัทได้อธิบายว่าบริษัทมีการจัดทำทะเบียนคู่ค้านะคะเพื่อคัดเลือกคู่ค้าที่มีศักยภาพในการ ร่วมทำธุรกิจร่วมกันนะคะโดยที่หัวข้อในการคัดเลือกค่ะจะมีเรื่องของ การกำลังการผลิตการขนส่ง ความปลอดภัยอาชีวะอนามัยและสิ่งแวดล้อมที่เป็นไปตามมาตรฐานอุตสาหกรรมนะคะคู่ค้าจะต้องสามารถดำเนินธุรกิจตามแนวปฏิบัติอย่างยั่งยืนของคู่ค้าของ IRPC ก็คือทาง IRPC เนี่ยมี Supplier Code of Conduct นะคะแล้วเขาก็คาดหวังให้คู่ค้าเนี่ยค่ะจะต้องสามารถดำเนินการได้ตาม Supplier Code of Conduct ของ IRPC ได้นะคะซึ่งคู่ค้าที่ได้รับการ ประเมินเรื่องเหล่านี้ว่ามีการดำเนินการจริงนะคะก็จะสามารถผ่านเข้ามาอยู่ใน Approved Vendor List ของทาง IRPC ได้ค่ะ คำถามถัดมานะคะจะเป็นเรื่องของการเปิดเผยจรรยาบรรณการดำเนินธุรกิจของคู่ค้าหรือ Supplier Code of Conduct นะคะที่กำหนดให้คู่ค้าต้องมีการดำเนินการครอบคลุมประเด็น ESG ดังนี้นะคะเช่นเรื่องของการปฏิบัติตามมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องนะคะการให้คู่ค้าต้องมีการปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านสิทธิมนุษยชนต่างๆการมีข้อกำหนดด้านการจ้างงานและสภาพการจ้างงานของพนักงานอย่างเป็นธรรมนะคะมีข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องกับ อาชีวะอนามัยและความปลอดภัยหรือการมีข้อกำหนดด้านจริยธรรมทางธุรกิจเช่นเรื่องของการต่อต้านคอร์รัปชันการต่อต้านการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมเป็นต้นค่ะ เมื่อมีการจัดทำ Supplier Code of Conduct แล้วนะคะ บริษัทก็จะต้องมีการติดตามการปฏิบัติตาม Supplier Code of Conduct ดังกล่าวนะคะ ถ้าบริษัทยังไม่ได้จัดทำตัว Supplier Code of Conduct ค่ะ บริษัทก็อาจจะมีการติดตาม เพียงแต่ว่าหัวข้อการติดตามเนี่ยอาจจะ แคบกว่านะคะ เพราะเรายังไม่ได้ทำ Supplier Code of Conduct ถ้าเป็นในกรณีนี้นะคะ ก็สามารถแนบเรื่องของการติดตามเท่าที่มีอยู่มาได้นะคะ โดยที่หัวข้อการติดตามนั้นอย่างน้อยก็ต้องมีประเด็นด้าน ESG นะคะ แต่ว่าต้องเรียนแจ้งว่าบริษัทที่ตอบในลักษณะนี้นะคะ อาจจะได้คะแนนน้อยกว่าบริษัทที่มีทั้ง Supplier Code of Conduct และแสดงให้เห็นถึงว่ามีการติดตามที่เป็นไปตามหัวข้อใน Supplier Code of Conduct ค่ะ ซึ่งการติดตามเรื่องของการปฏิบัติตามจรรยาบรรณการดำเนินธุรกิจของคู่ค้านะคะ อาจจะใช้วิธีที่เหมาะสมกับคู่ค้าในแต่ละกลุ่มได้นะคะ อาจจะไม่ได้เป็นวิธีเดียวกันทั้งหมดนะคะ มีทั้งเรื่องของการทำ self assessment นะคะสำหรับคู่ค้าที่มีความเสี่ยง น้อยๆ เราอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องไป visit หรือว่าไป audit หน้างาน ก็ใช้วิธี self assessment นะคะ หรือว่ากำหนดให้มีการตรวจประเมินโดยองค์กรอิสระภายนอกนะคะ เข้าไปตรวจประเมินในพื้นที่ปฏิบัติการของคู่ค้านะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นคู่ค้าที่ค่อนข้างมีความสำคัญ แล้วก็มีความเสี่ยงค่อนข้างสูง อาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่บริษัทจะต้องใช้วิธีนี้ในการเข้าไปตรวจประเมินและแสดงถึงการติดตามการปฏิบัติตามจรรยาบรรณ ของคู่ค้านะคะ ตัวอย่างเรื่องของการเปิดเผย Supplier Code of Conduct นะคะ อันนี้จะเป็นของทาง SCG นะคะ ที่แสดงให้เห็นถึง ตัว SCG Supplier Code of Conduct ค่ะ มีการพูดถึงเรื่องของแรงงานและสิทธิมนุษยชนนะคะ ว่าบริษัทได้คาดหวังว่าคู่ค้าของบริษัทค่ะจะต้องไม่เลือกปฏิบัตินะคะ มีการคุ้มครองแรงงานอย่างเหมาะสมนะคะ ไม่มีการบังคับใช้แรงงานนะคะ มีค่าจ้างและผลประโยชน์ที่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด และมีระยะเวลาการทำงานที่สอดคล้องกับกฎหมายเช่นเดียวกันค่ะ สามารถดูตัวอย่างในหัวข้ออื่นๆได้ที่เว็บไซต์ตามที่ปรากฏอยู่ในลิงก์นะคะ ตัวอย่างถัดมาค่ะเป็นการแสดงถึงการติดตามตรวจสอบคู่ค้าในประเด็นด้าน ESG หรือว่าเป็นประเด็นที่สอดคล้องกับ Supplier Code of Conduct นะคะ สิ่งที่บริษัทจะต้องมีการอ้างอิงก็คือบันทึกที่แสดงถึงการรายงานติดตามตรวจสอบนะคะ หรือว่า ระบุถึงจำนวนคู่ค้าที่ได้ผ่านการตรวจติดตาม แล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวเนี่ยค่ะ อยู่ในตัว One Report หรือตัวในรายงานความยั่งยืนนะคะ เช่นของทาง IRPC ค่ะ แสดงให้เห็นว่าบริษัทได้มีการประเมินความเสี่ยงของคู่ค้าและผู้รับเหมานะคะ โดย มีการประเมิน ESG Risk ทั้งหมด 414 รายนะคะ และในปี 2560 นะคะ ทาง IRPC ร่วมกับกลุ่มปตท.ค่ะ ในการที่จะลง พื้นที่นะคะ ตรวจสอบ การปฏิบัติงานของคู่ค้าทั้งหมด 15 รายนะคะ ซึ่งเขาก็มีเป้ากำหนดไว้นะคะ 15 รายเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มที่ได้คัดเลือกมาแล้วว่าจำเป็นที่จะต้องไปตรวจแบบลักษณะของการ on-site audit เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงการมีการติดตามคู่ค้าในประเด็นที่สอดคล้องกับเรื่องของ ESG ค่ะ คำถามถัดมาจะเป็นคำถามเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะที่ทุกกลุ่มอุตสาหกรรมจะถูกถามนะคะ ยกเว้นกลุ่ม Financial ที่จะไม่มีข้อคำถามข้อนี้นะคะ เป็นเรื่องของการ On-site ESG Audit ของคู่ค้าของบริษัทนะคะ โดยที่บริษัทจะต้องแสดงให้เห็นถึงหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกคู่ค้าที่จะต้องได้รับการ On-site ESG Audit และสามารถระบุคู่ค้าที่จะต้องได้รับการ On-site ESG Audit ในรอบปีที่ผ่านมาได้นะคะ กระบวนการ On-site Audit นะคะอาจจะดำเนินการโดยหน่วยงานภายในของบริษัทเองนะคะ เช่นฝ่ายจัดซื้อนะคะ หรือมีการว่าจ้างองค์กรอิสระภายนอกให้เป็นผู้ดำเนินการก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ประเด็น ESG Audit ที่บริษัทจะมีการนำมาตรวจประเมินคู่ค้านะคะ จะเป็นได้ทั้งประเด็นที่อยู่ใน Supplier Code of Conduct หรือประเด็นด้าน ESG ต่างๆ เช่นเรื่องของการจัดหาวัตถุดิบ หลักหรือบริการอย่างรับผิดชอบและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ เรื่องของการไม่ใช้แรงงานเด็กและไม่ใช้แรงงานบังคับเป็นต้นค่ะ คำถามถัดมาค่ะจะเน้นเรื่องของผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้นจริงนะคะ คือมีการไปตรวจประเมิน On-site ESG Audit ของกลุ่มคู่ค้าที่บริษัทได้กำหนดไว้ในข้อข้างต้นนะคะ เช่นในข้อที่ผ่านมาบอกว่าในปีนี้บริษัทจะต้องไปตรวจสอบคู่ค้าทั้งหมด 20 รายนะคะ ในข้อคำถามข้อนี้นะคะ ก็จะต้องแสดงให้เห็นว่าแล้วการดำเนินการที่เกิดขึ้นค่ะ ที่เรากำหนดไว้ว่าจะตรวจสอบคู่ค้าเท่านั้นเท่านี้เนี่ยเราได้มีการตรวจสอบเป็นไปตาม ที่เรากำหนดหรือเปล่านะคะ หรือว่าน้อยกว่าหรือว่ามากกว่าหรือว่า เป็นอย่างไรนะคะ หลักเกณฑ์ในการที่จะไป On-site Audit ค่ะ จะต้องแสดงให้เห็นถึงหัวข้อในการตรวจสอบที่สอดคล้องกับประเด็นด้าน ESG นะคะ หากไปตรวจสอบเฉพาะด้านคุณภาพค่ะ จะไม่ได้รับคะแนนนะคะ เนื่องจากข้อคำถามหมวดนี้ค่ะ จะมุ่งเน้นเรื่องเกี่ยวกับการติดตามประเด็นด้าน ESG ค่ะ ตัวอย่างนะคะ บริษัทได้อธิบายให้เห็นว่าบริษัทมีกลุ่มที่เรียกว่า strategic suppliers นะคะ คือคู่ค้าที่มีความเสี่ยงสูง และอาจจะมีการดำเนินงานที่ก่อให้เกิดผลกระทบอย่างรุนแรง ต่อตัวคู่ค้าเอง ต่อชุมชนโดยรอบ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อรุนแรงต่อตัว OR ก็คือ PTTOR นะคะ ทั้งในด้านธุรกิจและภาพลักษณ์ขององค์กรนะคะ คู่ค้ากลุ่มนี้เนี่ยก็จะต้องมีกลยุทธ์ในการบริหารจัดการที่เน้นเรื่องของการจัดการความเสี่ยงและการเสริมสร้างศักยภาพในระยะยาวนะคะ กระบวนการที่จะไป ESG On-Site Audit ค่ะก็ถือเป็นเครื่องมือหนึ่งในการบริหารจัดการคู่ค้าในกลุ่มดังกล่าวด้วยเช่นกันนะคะ OR นะคะได้ระบุว่ามีการตรวจประเมินศักยภาพการดำเนินงานของคู่ค้าด้านความยั่งยืนให้กับกลุ่มคู่ค้าที่อยู่ในกลุ่ม Strategic นะคะโดยที่ในปี 2564 ค่ะมีการไปตรวจประเมินการดำเนินงานด้าน ESG ของคู่ค้าทั้งหมด 2 รายและทำการตรวจประเมินอย่างต่อเนื่องมาจนถึงช่วงปี 2565 อีกทั้งหมด 19 รายนะคะ คำถามถัดมานะคะจะมุ่งเน้นเรื่องของการมีส่วนร่วมดูแลช่วยเหลือคู่ค้าและยกระดับการ ทำตระหนักถึงความยั่งยืนให้แก่คู่ค้านะคะคำถามค่ะจะเน้นเรื่องของการ กำหนดระยะเวลาการชำระเงินให้แก่คู่ค้าอย่างเป็นธรรมนะคะเพื่อให้คู่ค้ามีสภาพคล่องทางการเงินและสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้นะคะในส่วนนี้จะเน้นเรื่องของการช่วยเหลือคู่ค้าโดยการที่บริษัทมีการจ่ายเงินคู่ค้าอย่างเป็นธรรมนั่นเองค่ะบริษัทจะต้องมีการเปิดเผยนโยบายหรือแนวปฏิบัติในการกำหนดระยะเวลาที่จะชำระเงินให้แก่คู่ค้านะคะว่า เราได้กำหนดไว้ไหมว่าหลังจากที่คู่ค้ามีการส่งสินค้าบริการให้เราแล้วค่ะเราจะต้องจ่ายเงินหรือว่าชำระเงินให้แก่คู่ค้าเนี่ยภายในกี่วันนะคะ มีการเปิดเผยระยะเวลาเฉลี่ยของการชำระเงินให้แก่คู่ค้าที่เกิดขึ้นจริงนะคะว่า โดยเฉลี่ยแล้วหลังจากที่เรามาตรวจสอบดูในแต่ละปีเนี่ยเราได้ ชำระเงินให้กับคู่ค้าเนี่ย สอดคล้องกับนโยบายที่เราได้กำหนดไว้ไหมนะคะเช่นกำหนดไว้ว่าต้องจ่ายเงินคู่ค้าให้ได้ภายใน60วันหลังจากที่ส่งสินค้าและบริการระยะเวลาเฉลี่ยที่เกิดขึ้นจริงอาจจะทำได้ดีกว่านโยบายนะคะอาจจะแค่50วันนะคะหรือว่า พอเฉลี่ยออกมาแล้วนะคะเกินกว่า60วันตามที่เรากำหนดนะคะกรณีที่เกินกว่าที่เรากำหนดไว้นะคะบริษัทจะต้องเปิดเผยคำอธิบายสาเหตุที่ทำให้เกิดการชำระเงินล่าช้ากว่านโยบายหรือแนวปฏิบัติที่บริษัทกำหนดนะคะ ข้อนี้ถ้าบริษัทมีการชำระเงินได้ ตรงเวลาหรือเร็วกว่าที่กำหนดก็ไม่ต้องตอบค่ะ หลักการนะคะ สำนักงานกลต.ค่ะได้ให้บริษัทเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการชำระเงินให้แก่คู่ค้าหรือ Credit Term นะคะทั้งในส่วนของนโยบายการกำหนดระยะเวลา Credit Term และระยะเวลา Credit Term ที่เกิดขึ้นจริงนะคะกรณีที่ระยะเวลาเฉลี่ยในการชำระเนี่ยไม่เป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนดค่ะบริษัทก็ต้องมีการอธิบายเหตุผลเพิ่มเติมตามที่ได้เรียนแจ้งไปแล้วนะคะ ข้อนี้ SET จะประเมินจาก performance ค่ะคือดูว่าเราทำตามนโยบายได้หรือเปล่านะคะ ตัวอย่างของทาง DRT นะคะ DRT ระบุว่าบริษัทมีการกำหนดระยะเวลาชำระหนี้ตามประเภทของสินค้าและวัตถุดิบหรืองานบริการต่างๆนะคะ โดยที่กำหนดไว้อยู่ที่ 30-60 วันนะคะ และณวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ค่ะ บริษัทมีระยะเวลา ชำระหนี้ถัวเฉลี่ย 13 วันนะคะ ซึ่งดีกว่า หรือว่าต่ำกว่านโยบายที่กำหนดนะคะ เนื่องจากกลุ่มบริษัท จะเน้นเรื่องของการชำระค่าวัตถุดิบล่วงหน้าเพื่อให้ได้รับส่วนลดทางการค้านะคะ อย่างของกรณีนี้ก็จะเห็นได้ว่าบริษัทดำเนินการได้ดีกว่านโยบายที่กำหนดไว้ค่ะ คำถามในส่วนถัดมานะคะ จะมุ่งเน้นถามในเรื่องของการมีส่วนร่วมพัฒนาการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนของคู่ค้านะคะ ว่าบริษัทได้มีแผนงานโครงการหรือกิจกรรมใด เพื่อช่วยพัฒนาการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนของคู่ค้าหรือเปล่านะคะ เช่น โครงการการยกระดับด้านความปลอดภัย โครงการการพัฒนามาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมเป็นต้นนะคะ และมีผลจากการที่เราไป ทำโครงการหรือทำกิจกรรมช่วยเหลือคู่ค้าอย่างไรบ้างนะคะ เช่นในส่วนของ output หรือ outcome ที่เกิดขึ้น อย่าง จำนวนคู่ค้าที่ได้รับประโยชน์นะคะจำนวนอุบัติเหตุที่ลดลงของคู่ค้าหรือค่าใช้จ่ายที่ลดได้หรือว่ามูลค่าที่เพิ่มขึ้นของสินค้าต่างๆนะคะ ก็ควรจะมีการเก็บข้อมูลด้วยว่าโครงการที่เราได้ ช่วยเหลือคู่ค้าเนี่ยค่ะสามารถสร้างประโยชน์อย่างไรบ้างค่ะ ข้อนี้บริษัทก็จะต้องแนบตัวอย่างที่ได้ดำเนินการนะคะ บางบริษัทค่ะอาจจะมีโครงการหลายโครงการมากๆนะคะที่ มีการช่วยพัฒนาคู่ค้านะคะ ในข้อนี้ อย่างน้อยยกตัวอย่างเพียงแค่1ตัวอย่างก็เพียงพอค่ะ ตัวอย่างของทาง SCGP นะคะ SCGP ค่ะมีการดำเนินงานเพื่อยกระดับด้านความยั่งยืนให้กับคู่ค้าในหลาย ๆ เรื่องนะคะ โดยที่หนึ่งในนั้นจะเป็นประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งที่บริษัทได้ดำเนินการนะคะ คือผลักดันและส่งเสริมให้คู่ค้าค่ะ เข้าร่วมการประเมินอุตสาหกรรมสีเขียวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะคู่ค้าของทาง SCGP อะค่ะก็จะได้ยกระดับด้านสิ่งแวดล้อมไปด้วยนะคะ จากการที่เข้าร่วมการประเมินตัว Green Industry ตัวนี้นะคะ มีการระบุถึงการวัดผลนะคะว่าคู่ค้าของบริษัทค่ะจะต้องได้ Green Industry ในระดับ 2 ขึ้นไปนะคะ บริษัทก็ทำโครงการนี้นะคะมาตั้งแต่ปี 2561 จนถึงปี 2564 นะคะ ปี 2564 มีคู่ค้าที่ เข้าร่วมโครงการนี้นะคะจำนวน 69 รายค่ะ